รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที ยู เอฟ ผู้นำและเชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลที่มีแบรนด์ชั้นนำระดับโลก
สนับสนุนโดย โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงเขตบางรักแล้วนะคะ เราก็มักจะนึกถึงย่านเศรษฐกิจย่านการค้า แต่ว่าทราบกันหรือเปล่าคะว่าจริงๆแล้วที่บางรักนั้นมีความสำคัญมาตั้งแต่ในอดีต และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกนะคะ ชาวบางรักที่มีความสำคัญนั้นจะเป็นใครกันบ้าง และวิถีชีวิตของชาวบางกอกในอดีตจะน่าสนใจแค่ไหนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม เรามาเริ่มต้นกันที่นี่เลยค่ะ อาคารหลังที่หนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเราสังเกตจากสถาปัตยกรรมแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตก ตัวบ้านก็จะเป็นบ้านไม้สองชั้น ภายในประกอบด้วยห้องหลายๆห้องรวมกันค่ะ แต่ว่าข้างในนั้นจะเป็นห้องอะไรบ้าง กู๊ดว่าเดี๋ยวตามกู๊ดมาเลยดีกว่าค่ะ ถัดมาจากห้องรับแขกนะคะ เราก็จะเข้าสู่ห้องรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งในห้องนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีถ้วยชามอยู่มากมายเลยนะคะ แต่ว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ชมของที่นี่ก็คือนี่เลยค่ะ โต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งมีลวดลายที่สวยงามมากนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่กู๊ดชอบมากๆเลยภายในห้องนี้ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าสมัยโบราณเลยนะคะ ที่เรายังสามารถเห็นได้อยู่ ดูแล้วทำให้ย้อนนึกถึงในสมัยก่อนนะคะ ว่าเขามีวิถีชีวิตเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เดินชมด้านล่างจนทั่วแล้วนะคะ คุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ชั้นสองกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีห้องอะไรกันบ้างค่ะ และตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็ขึ้นมาบริเวณชั้นสองของอาคารหลังแรกกันแล้วนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีห้องอะไรกันบ้างนะคะ มาค่ะ ห้องนี้ค่ะคือห้องนอนของคุณยายเจ้าของบ้านในสมัยก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเตียงนะคะ ซึ่งเป็นแบบฝรั่งแล้วก็มีมุ้งด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะที่น่าสนใจก็จะมีเครื่องรางของขลังต่างๆ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ห้องนี้คือห้องที่ใหญ่ที่สุดในอาคารหลังที่หนึ่งแล้วนะคะ แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยก็เป็นห้องนอนของเจ้าของบ้าน ซึ่งก็คือคุณแม่นั่นเอง แต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็ได้ปรับเปลี่ยนให้มาเป็นห้องแต่งตัวนะคะ ซึ่งนี่เลยค่ะคือโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ นอกจากนั้นค่ะตรงนั้นนะคะก็ยังมีอ่างล้างหน้าค่ะที่ทำจากพอร์สเลน มีลวดลายแบบอาร์ตเดโกสวยงามมากๆเลยค่ะ และตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คืออาคารหลังที่สองค่ะ ซึ่งเขาบอกกันมานะคะว่าตรงนี้ก็มีสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กับอาคารหลังที่หนึ่งเลยค่ะ แต่ว่ากู๊ดก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะเครื่องมือแพทย์ในสมัยโบราณที่กู๊ดพูดถึงนะคะ เป็นยังไงคะน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม แต่ว่าที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคือตรงนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือตาชั่งค่ะ ถ้าสังเกตดูดีๆนะคะ จะเห็นว่าตัวเลขนั้นนะคะ กลับหัวค่ะ อันนี้ก็คือตราชั่งกลับหัวนะคะ เอาไว้ชั่งน้ำหนักนั่นเองค่ะ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือรูปปั้นของคุณหมอเจ้าของบ้านนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเข้ามาสู่ห้องนอนของคุณหมอกันแล้วค่ะ นี่แหละค่ะห้องนอนของคุณหมอฟรานซิสคริสเตียนนะคะ นอกจากจะมีเครื่องเรือนที่น่าสนใจแล้วนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของคุณหมอค่ะ และตรงนี้ค่ะก็คืออาคารหลังที่สามของพิพิธภัณฑ์นะคะ ซึ่งใครที่ชื่นชอบข้าวของเครื่องใช้ในสมัยก่อนๆแล้วนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เขามีการจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ไว้หลายอย่างมากค่ะ และบริเวณด้านบนนะคะ ก็จะเป็นนิทรรศการเขตบางรักนั่นเองที่จัดขึ้นโดยกรุงเทพมหานครค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการดูข้าวของเครื่องใช้ในสมัยโบราณกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ เป็นการจัดแสดงเครื่องครัวนะคะ ในสมัยก่อนค่ะ คนสมัยก่อนเขามีความวิริยะอุตสาหะในการทำกับข้าวทำขนมจริงๆค่ะ กูว่าตรงนี้นะคะ ก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งเลยที่น่าสนใจมากๆเลย และตรงนี้นะคะ นอกจากตะกร้าจักสานแล้วนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าคนสมัยก่อนเขามีงานอดิเรกอะไรกันบ้างค่ะ ก็จะมีของสะสมเล็กน้อยนะคะ ก็เป็นของที่ใช้ในที่ทำงานหรือว่าเครื่องเขียนนั่นเองค่ะแล้วก็ตรงนู้นเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือ เรื่องของการเย็บปักถักร้อยนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงคราวของการเรียนรู้เรื่องเล่าของชาวบางรักกันบ้างแล้วค่ะ คุณผู้ชม อย่างตรงนี้นะคะก็จะแสดงเรื่องราวนะคะของคนไทยที่อาศัยอยู่ในเขตบางรักนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือตระกูลศรีบุญเรือง และก็ตระกูลสันตกุลนั่นเองค่ะ สำหรับแขกนะคะที่อาศัยอยู่ในบางรักสมัยก่อนค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นทางผู้ใช้แรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแขกยามคนขับรถ เราจะสังเกตได้นะคะว่าแม้แต่ในปัจจุบันนี้ค่ะ ก็จะมีมัสยิดอยู่หลายที่มากในบริเวณบางรัก ซึ่งอีกหนึ่งศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะสำหรับคนกลุ่มนี้ก็คือวัดแขกสีลมนั่นเองค่ะ สำหรับศาสนาคริสต์ในประเทศไทยนั้นนะคะ คุณผู้ชมก็ได้รับการเผยแผ่จากคณะมิสซังโรมันคาทอลิก แล้วก็คณะมิชชันนารีโปรเตสแตนต์ค่ะ ซึ่งเผยแพร่นิกายโปรเตสแตนต์นั่นเองค่ะ เรื่องราวที่น่าสนใจทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมที่ทรงคุณค่าแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆค่ะ ที่ทั้งภาครัฐ และก็ภาคเอกชน ยังให้ความสนใจในการอนุรักษ์ เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานอย่างเรานะคะ สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ค่ะ ซึ่งกูดว่าที่นี่นะคะ เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยจริง ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าหรือว่าน้องๆหนูๆนะคะ ที่จะเข้ามาเรียนรู้มาชื่นชมวิถีชีวิตของชาวบางกอกในอดีต แล้วก็เรียนรู้เรื่องราวของเขตบางรักกันด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เที่ยวกันจนสนุกแล้วนะคะ ช่วงหน้าจะมีเมนูอร่อยๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันต้องติดตามชมนะคะ